เคยสงสัยกันไหมครับว่าแอปส่งอาหารเจ้าไหนส่งไวสุด ไม่มีอะไรติ เพราะผม bosskerati สวัสดีครับ bosskerati ครับ วันนี้เราเกิดความสงสัยว่าเฮ้ยแอป food delivery อ่ะที่มีไรเดอร์ขับมอไซค์มาส่งเนี่ย เจ้าไหนส่งไวสุดนะครับ เราก็เลยเลือกมา สาม แอปที่เราจะเอามาทดลองกันในวันนี้ แอปที่ หนึ่ง คือ Grab Food นะครับ แอปที่ สอง คือ Food Panda สองแอปนี้นี่ดีนะครับ
ทำไมถึงดีครับ
เพราะเขาเคยสนับสนุนเราครับ ส่วนแอปที่ สาม ครับ line man นะฮะแอปอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Robinhood Gojek แอปอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าคุณอยากเป็นแอปสั่งอาหารที่ดีนะครับ ดูแล้วต้องทำอะไร Contact
แอด
แอดอะไร
แอด
แอดอะไร
แอดอะไร
แอดแอดอะไร
at gmail dot com
เอ้ยไม่ได้วันนี้นะครับเราก็เลยเลือกร้านอาหารที่ใกล้สตูเรา
เอ้ย
แล้วก็มีทั้ง สาม แอปนี้แล้วกัน เราก็เลือกมาเป็นร้านเบอร์เกอร์ร้านหนึ่ง คุณอยากกินอะไรกันอะวันเนี้ย
มันต้องเป็นเมนูเดียวกันด้วยใช่ไหม
ใช่จะได้ทำเหมือนกัน
เดี๋ยวมาดูดิว่าแอปแต่ละคนมีโปรโมชั่นสุดคุ้มอะไรที่ต่างกันไหม
เออต่างว่ะของผมมีเนี่ยสองแปดเก้าสองสามเก้าโปรโมชั่น
ของผมโปรโมชั่นร้อยเจ็ดห้าร้อยห้าเก้าไม่มีเลย
ของผมสามห้าเก้าสองสี่สี่
เราต้องหาที่มันมีเมนูเดียวกันมาก่อนถ้างั้นนะเออ
<laughs> เฮ้ยโหทั้งทั้งสามแอปมันสั่งมาได้ไม่เหมือนกันนะเว้ย
ถ้างั้นเราเป็นเมนูเดี่ยวไหม
เอา Whopper อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะร้อยหกเก้ามาแล้ว
เราหกเก้าเพิ่มลงในตะกร้านะครับ
โทรในตะกร้าครับวุ้ม
ตึงๆ
ฟึม
ก็จ่ายเงินสดทุกคนใช่ไหมตอนนี้
ของคุณส่งฟรีเหรอ
ค่าจะส่งศูนย์บาทเขาบอกมา
เอ้ย ของผมค่าจะส่งสิบห้าบาทโอ้โห
อ้า วอ้าว
นี่นะครับ เริ่มเริ่มแตกต่างกันแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ การจ่ายแพงอาจทำให้คุณมาไวก็ได้
อ่
อ่
เออใครจะ
า
า
ไปรู้ มันคือเหมือนแบบจ่าย business class อ่ะ โอเคนะ
มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปึ๊บ
ไปแล้ว
เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
เอาผมไปแล้วครับ
เอาไปแล้วครับกำลังค้นหา line man ครับตอนนี้
ตอนนี้ครับ
โอ้โหทำอาหารแล้วครับตอนนี้
เออ
โอ้โหไวมาก
เฮ้ย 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 ผมค้นหา line man อยู่เลยอุ๊ยโทรมาแล้วครับโทรมาแล้ว
อ่ะโทรมาเลยครับโทรมาเลย
สวัสดีค่ะ จาก line man นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวลูกค้ารอกดยืนยันออเดอร์ให้ด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะสักครู่นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า line man โทรมานะฮะเออ
เฮ้ยไอ้ไรเดอร์ผมไรเดอร์ผมไวไรเดอร์ผมไว เฮ้ยแต่ไรเดอร์ผมอยู่ตรงข้ามว่ะ
เฮ้ย พี่จ้างเอาไว้รอวะเนี่ย
ไม่ใช่ตรงข้ามหมายถึงตรงข้ามอีกฝั่งถนน
อ๋อ
<laughs> ที่เขาต้องอยู่เดินมา เฮ้ยสนุกว่ะ
เออสนุกดีอ่ะ
แต่ food panda ผมจำได้เลยว่าทำอาหารรอแล้วไรเดอร์ไปรับ
อ่า
เพราะฉะนั้นตามหลักแล้วอันนี้ควรจะไวกว่านะ
อ่าไม่แน่ไม่แน่
เอาไม่แน่ไม่แน่ครับไม่แน่
อ้าวยืนยันยืนยันอ้าวโอเคยืนยันละ
ยืมเงินพ่อมาห้าร้อยนะครับทุกคน เพราะว่าไม่มีตังค์ครับ อุ้ยไรเดอร์ผมไวสุดเลยว่ะ
ไรเดอร์พี่บอสเพิ่งถึงร้านแต่ของผมมาทำรอแล้ว
แต่ไรเดอร์คุณยังไม่มาเลย
แต่ของพี่บอสเพิ่งทำไงผมทำรอมาห้าทีแล้วเว้ย
ไหนๆก็ทำรอแล้วใช่ไหม เอาเจ้านี้มาก่อนเอาไปเลย อย่างนี้เลย
<laughs> รู้สึกเหมือนแข่งม้าเนี่ยโอ้โหม้าแพนด้าตอนนี้
มา
ยังไม่
มันเดี๋ยวก่อนมึงจะเป็นหมาหมา line man นี่น่าจะไวสุดนะตอนนี้
ดูได้ยังไงดูยังไง
เพราะว่าผมเห็นเขาอยู่ที่ร้าน
เขายังไม่เคยสปอนพี่นะ
อ๋อ
เขาอาจจะช้าสุดก็ได้
<laughs> โอ้ตกใจตกใจเสื้อเขียวเสื้อเขียว
นึกว่าใช่อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเอาละฮะเอาละฮะ
เอามาแล้วฮะมาแล้วฮะแมปขึ้นแล้วนะครับ เอาเอาเอา
โชว์ดีกว่า
เอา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 
เอาเอาคำสั่งซื้อยืนยันแล้วนะครับตอนนี้
ของผม food panda ยังนิ่งอยู่เลยนะที่เดิม
เรากำลังเตรียมออเดอร์ให้กับคุณ
โอ้แต่ออเดอร์ผม on the way แล้วครับ
มอไซค์คุณขยับยังคุณดูหมวกกันน็อกเขาดิคุณดูหมวกกันน็อกเขา
เขาใส่หมวกยัง
เขาใส่หมวกยัง ใส่หมวกยัง
เดี๋ยวผมโทรถามให้ไหมว่าใส่ยัง
เฮ้ย
เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้ว
เฮ้ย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 มันขยับจริง้ว่ะ
เฮ ยโอ้โหเขานำมาแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย line man ผมขยับแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่เขาน่าจะขับขนานกันมาอยู่นะครับ
เอ้ยเฮ้ยแบบเฮ้ยมึงมาส่งไหนวะเอ้ย
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
เอ้ยเมื่อกี้คุณแอบพิมพ์หาเขาว่าซิ่งซิ่งหน่อยพี่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะเราจะวัดผู้ชนะคือคนที่กัดเบอร์เกอร์คำแรกป่ะ
ขับมาเข้ากล้อง GoPro คนแรก
อ๋อเข้ากล้องคนแรกเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปรับอาหารแล้วกำลังซิ่งมานะครับตอนนี้ food panda ตามมาแล้วโอ้โห
อ้าว
รู้สึกว่า food panda จะไกลสุดเลยครับ
อ้าวโอ้โห
ได้ครับไรเดอร์ผมเลยทางยูเทิร์นครับ
เอา
อ้าว
เอา
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วโอ้ย
เฮ้ยไม่เลยไม่เลยแล้วไม่เลยแล้ว
เอาเอา ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ ไม่ ไม่รู้จะดูแมปดีหรือว่าดูความจริงดี เฮ้ยถึงแล้วเว้ย
line man ถึงก่อนนะครับ
สวัสดีครับเท่าไหร่ครับ เฮ้ยจำกันถึงแล้ว ที่หนึ่งก็คือ Line Man
line Man
ที่สองคือ Grab Food และที่สามก็คือ Food Panda ซึ่งยังไม่มานะครับเราเรา Food Panda มาก่อนไหม
ไม่เป็นไรก็
ไม่คุณเดี๋ยวต้องรอผมกินได้แล้ว
เออครับผม ครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสามารถปลูกไม้ไผ่มาทำหลอดได้ไหมสวัสดีบอสกิติครับหนึ่งในสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากคือว่าเราสามารถสั่งต้นไม้ผ่านร้านค้าออนไลน์ได้แล้วว่าทุกคน
สั่งในไหน
น่าจะสั่งใน Shopee บ้าง
Shopee ขายต้นไผ่
จริงๆ Lazada ก็ขายและอีกหลายๆเว็บก็น่าจะขายเหมือนกัน ใครที่แบบอยากจะเริ่มเข้าสู่วงการปลูกต้นไม้นะครับแล้วขี้เกียจที่จะเริ่มจากเพาะเมล็ดอ่ะมันสั่งเป็นต้นอ่อนได้เลยเว้ย
โอ้โห
อย่างเช่นต้นนี้เป็นต้นนะครับที่ผมสั่งมาตอนแรกที่มันมาเนี่ยมันก็จะอยู่ในห่อเล็กๆนี่แหละต้นพวกนี้จะแน่นๆเลยเราก็ต้องเอาออกมาแล้วก็กระจายกระจายน้องแล้วก็เอามาใส่กระถางที่มันใหญ่ขึ้นใส่ดินใส่ปุ๋ยเพิ่มเพื่อที่จะให้มันอยู่รอดแล้วก็โตต่อไปได้นะครับเออเนี่ยแล้วอันนี้ผมใส่มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้นต้นแบบน้อยๆเริ่มโตขึ้นมาแล้วอันนี้ทั้งหมดก็คือ เป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันนี้นะครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้นหญ้าอื่นอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือต้นไผ่เลย วิธีการที่ต้นไผ่เขาขยายพันธุ์ก็คือว่าตัวเขาเนี่ยมันก็มีรากใช่ปะรากมันก็เดินตามดิน แล้วมันก็โผล่ขึ้นมาเกิดเป็นต้นน้อยๆใหม่ ต้นไผ่อันเนี้ยที่เขาเรียกว่าไผ่หลอด เพราะว่าพอมันโตแล้วอะไซส์มันจะพอดีหลอดเหมือนกับหลอดที่เราใช้ดูดน้ำเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงกลางก็จะมีรูกลวง สามารถทำให้เราดูดน้ำผ่านได้
ก็คือเอามาทำเป็นหลอดได้เลยนะครับ
แล้วเป็นหลอดที่รักโลกมากเพราะว่าพอเราใช้เสร็จเราทิ้งไปในกองปุ๋ยใช่ไหมมันก็ย่อยสลายกลับมาเป็นปุ๋ยใหม่อีกรอบนึง
อ่า
ขอเพิ่มเติมหน่อยก็คือว่ารอบที่แล้วอ่ะที่ผมเลี้ยงมะเขือเทศแล้วมันตาย จำได้ไหม
<laughs> จำได้ดิ
เออ Mister Tomato อ่ะหลังจากรอบแล้วนะครับผมก็ได้พัฒนากระถางแล้วเว้ยอันนี้เป็นกระถางรดน้ำเอง วี สอง ต่างจากเดิมตรงที่ว่าตอนนี้เรามีกระถางแยกกันสองชั้นแล้วชั้นบนเอาไว้เก็บดินเพื่อปลูกต้นไม้ชั้นล่างไว้เก็บน้ำเดี๋ยวจะดึงให้ดู นี่
อ๋อผ้าเนี่ยมันจะดึงน้ำขึ้นไปใส่ดินใช่ไหม
ใช่
ทำให้ดินชุ่มชื้นตลอดเวลา
ใช่ทำให้เราอ่ะไม่ต้องเสียเวลามารดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นผมว่าอาทิตย์หนึ่งผมรดรอบเดียวพอ
คือเติมน้ำในนี้
อืมเติมน้ำข้างล่างแล้วปล่อยให้มันโตเอง
เชียบ
คือผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอยากจะประดิษฐ์กระถางแบบนี้แต่เป็นเวอร์ชันสวยๆเลยเป็นเวอร์ชัน bosskerati
คือ bosskerati ขายกระถางต้นไม้แล้วนะครับตอนนี้
ใช่เป็นกระถางที่แบบช่วยทำให้ทุกคนสามารถปลูกต้นไม้ได้ถ้าใครที่แบบสนใจคอมเมนต์บอกนะผมจะพัฒนา product นี้ต่อทุกคนทางบ้านนะครับคิดว่าจากต้นเล็กเนี่ยจนกลายเป็นหลอดให้เราดูดอะใช้เวลากี่วัน คอมเมนต์ด้านล่างตอนนี้เลยโอเคถามแล้ว คือว่าเมื่อเช้าอ่ะมานั่งดูเว้ยแล้วก็ตังหงิดตังหงิดว่า อืมไม้ไผ่มันจะโตเร็วขนาดนั้นจริงเหรอวะ
อืม
เพราะว่าไปดูต้นนั้นเห็นปะ นี่ นี่คือแตงกวา แล้วเฮ้ยทำไมแตงกวามันมีอะไรขึ้นมาเหมือนไผ่หลอดเลยวะ
อ๋อไผ่ขึ้นแตงกวาเหรอครับ
<laughs> เปล่าครับไอ้ที่เราทำแหละมันเป็นสิบวันอะหญ้า <laughs> เคยสงสัยกันไหมครับว่าลูกอมหนึ่งเม็ดเนี่ยถ้าเราวางไว้บนพื้นอ่ะกี่นาทีมดขึ้น ตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมทุกคนโตมาก็เคยเห็นว่าเรากินเศษอาหารอะไรแล้วมันหล่นบนโต๊ะสักพักอยู่ดีมันจะมีกองทัพมดมาหยิบไปเว้ยเฮ้ยแล้วถ้าเราวางลูกอมแบบหนึ่งเม็ดใหญ่ๆวางไว้เลยอ่ะมันจะหยิบไปได้ไหมแล้วมันใช้เวลากี่นาทีในการหยิบอันนี้ครับเป็นลูกอมคาราเมลจากคลิปเคี้ยวอะไรติดฟันที่สุดที่ผมถ่ายกับโอ๊ตที่เราอยู่ในห่อเนี่ยเราวางในสตูมาประมาณครึ่งปีแล้วอะมดไม่ขึ้นเลยนะเว้ย
เออทำไมอ่ะ
แต่ว่าเราก็จะแค่เปิดห่อแล้ววางไว้ข้างนอกแต่ถ้ามดขึ้นเนี่ยแปลว่ามดมันรู้ว่าลูกอมอยู่ตรงนี้แต่มันไม่รู้ว่าลูกอมอยู่ตรงนู้น
อ่า กระดาษนี่มันดับกลิ่นได้หรือเปล่าดับกลิ่นหวาน
จริงเหรอวะเออเป็นไปได้มันสองชั้นเห็นไหม
เออเออเออ
เออเออเป็นไปได้นะ ถามแล้ว ทีนี้เราส่วนที่สองครับเมื่อวานน่ะมดมันไม่กินเว้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราน้อยไปหรือเพราะว่าตอนนั้นไม่มีมดหรือเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเราเลยไปหาซื้อลูกอมมานะครับอันนี้ข้างหลังมันเขียนว่าน้ำตาล ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลูโคสไซรัป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลูโคสไซรัปก็เป็นน้ำตาลนะแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นน้ำเพราะฉะนั้นห้าสิบเจ็ดบวกสามสิบแปดก็ได้ห้า เจ็ด แปด แปดสิบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราจะวางไว้ตรงเมื่อวานที่ผมเห็นมดแล้วกันนะครับตรงนี้โอ้นี่นี่นี่มดเต็มเลย
โอ้ผมว่าวางปุ๊บขึ้นเลยแหละมั้งอันเนี้ยเอาห่างๆหน่อยก็ได้ห่างๆให้มดมันหาหน่อย
ก็ห่างจากมดประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเปลี่ยนที่วางแล้วเราก็เปลี่ยนลูกอมมดจะขึ้นภายในกี่นาทีคอมเมนต์ด้านล่างตอนนี้เลย นี่นะครับผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่เห็นปะมดมดเริ่มเดินมาแล้ว
โอ้โหเริ่มมาแล้วเนี่ยเริ่มมาเยอะแล้วเริ่มมาเยอะแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมันใกล้แล้วมันไม่แตะมันแค่เข้าไปดมแล้วมันก็ไปเลยเว้ย
หรือว่าลูกอมสมัยนี้เขาแบบออกแบบมาให้มดไม่กินมา
เขาเคลือบสาร เออเคลือบสารกันมดปะวะแบบคุณอาจจะต้องเลียก่อนชั้นหนึ่ง
<laughs> จัดการนะพี่บอส
ไม่คุณก็แค่ทุบก็ได้ แค่ทุบให้มันแตกตรงกลางก็ได้แล้วกันนะ
<laughs> อ๋อนึกว่าอยากเรียนลูกอม